ครับคลิปนี้สิพา มาเบิ่งวิธีฆ่าหนอนในข้าวโพดครับ คันปลูกข้าวโพดนี่มักสิมีหนอนจ๋อครับช่วง ระยะบ่ได้ออกดอกบ่ทันได้มีฝัก คันมีฝักแล้วก็บ่ต้องใช้ก็ได้ครับ แต่วิธีนี้ใช้มันได้ผลแล้วครับทดลองมาแล้ว ปลูกข้าวโพดมักสิมีหนอนจ๋อครับอันนี้มีวิธีป้องกันครับ มีวิธีฆ่าครับฆ่าหนอนครับ ฆ่าหนอนในยอดข้าวโพด ก็ทดลองมาแล้วครับได้ผลดีครับ สำหรับผู้มีป่าข้าวโพดรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ได้ครับ รายย่อยก็ได้คือกันครับรายใหญ่ก็ได้คือกันครับ ฆ่าก็บ่ตายครับ เอายาฉีดก็บ่ตายครับ แล้วก็ไต่กลางคืนก็บ่ทนไต่ครับ เพราะว่ายามหนอนระบาดก็คือ มันหลายครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดครับ ก็เลยมีวิธี มาบอกพี่บอกน้องครับเผยแพร่ครับ วิธีนี้ทดลองมาแล้วครับได้ผลดีครับ สำหรับ ผู้ใดปลูกข้าวโพดมีหนอนจ๋อครับ ใส่สำหรับ ข้าวโพดบ่ทันได้มีฝักครับข้าวโพด ยังน้อย คันมีฝักแล้วก็บ่แนะบ่แนะนำให้ใส่ครับ นี่แหละครับป่าข้าวโพดสำหรับ มีหนอนจ๋อ วันนี้มาเผยแพร่พี่น้องเบิ่งครับ ว่าวิธีนี้ได้ผลดีครับ ทดลองมาแล้ว ปัญหาในสวนข้าวโพดก็คือหนอนจ๋อครับ เนี่ยครับป่าข้าวโพดครับ ตัวใดมีฝักแล้วก็บ่แนะนำให้ใส่ครับ ตัวใดบ่มีฝักนะครับ ตัวใดเราก็ได้ เพียงหัวเข่าเพียงงามนี่ครับช่วงฝักบ่ได้ออกครับ แนะนำให้ใส่ครับ ก็เบิ่งวิธีครับ นี่ครับยาฆ่า ใส่ตัวนี้ครับ ดีแห้งครับได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ วิธีกะ ใส่บ่หลายครับใส่ได้ ยิบเดียวตัวยอดครับ ตัวใดมีหนอนจ๋อครับ มาเบิ่งครับ ตัวนี้มีหนอนครับนี่หนอนจ๋อครับ เห็นขี้หนอนออกมาครับ เป็นขวยเป็นขวยครับ เอาผู้ละดานมาห้อยครับดำดำผู้ละดานครับ ห้อยซ้ำได้ซ้ำหนึ่งนี่ครับ มันสิข้างอยู่น้ำใบครับผู้ละดานข้างอยู่น้ำใบครับ บางก็ลดน้ำลงครับ ลดน้ำลงมันก็สิคอยซึมละลายเข้าไปในใบในยอดครับ ครับผู้ละดานครับ ห้อยบ่หลายครับ ห้อยน้อยๆก็พอ มันสิออกฤทธิ์ได้ดนครับผู้ละดานมันสินานเปื่อยครับ ใส่ได้ ดีแห้งครับ ทดลองมาแล้วครับ นี่แหละครับผู้ละดานเม็ดสีดำๆครับ ขี้หนอนครับดำๆขี้หนอนก็มีครับนั่น ต้นสลับ ต้นใดมีหนอนครับ ใส่สลับต้นใดมีหนอนจ่อหยอดครับ คันเอาไว้ดนมันก็สิบ่มีฝักให้เฮากินครับ ก็เลยมีวิธีขาครับใส่สลับ ข้าวโพดยังบ่มีฝักครับคันมีฝักแล้วก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ นี่แหละครับผู้ละดานครับ ห้อยยอดหน่อยๆ ใส่ยิบเดียวครับแล้วก็รดน้ำลงครับ หนอนมันอาจจะบ่ขึ้นมาตายแต่ว่ามันตายคายอดครับ นี่แหละครับ วิธีป้องกัน ขาหนอนในยอดข้าวโพดครับ เคยแพร่พี่น้องเบิ่งครับ ใส่สลับตัวได้มีหนอนครับ ทดลองมาแล้วครับได้ผลดีครับ นี่ครับต้นหนึ่งขี้หนอนครับ เป็นขวยขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับฟูราดานห้อยไว้แนวนี่แหละครับ มันก็สิคอยซึมลงครับถือน้ำหมอกเนี่ยถือน้ำมันหดไว้เนี่ยมันก็สิ คอยซึมเข้าในยอดข้าวโพดซึมเข้าน้ำกาบครับ น้ำใบข้าวโพด หนอนได้ ยามันก็สิตายครับบ่โดนก็ตายครับ อาจจะตายคายอดก็ได้ครับลางเที่ยมันก็ขึ้นมาตายเองมันก็เห็นอยู่ครับ วิธีนี้ดีกว่าไต่ครับ ดีกว่าเก็บกลางคืน ดีกว่าฉีดยาครับ ฉีดยาใส่โดมฉีดก็บ่ตายครับ วิธีนี้ดีที่สุดครับลองมาแล้วครับ ฟูราดานเพียงซองละบ่กี่บาทครับ มาเผยแพร่พี่น้องหูครับ สำหรับผู้ที่ปลูกข้าวโพดที่หนอนเจาะยอด ได้ผลดีครับ เผยแพร่พี่น้องหูครับ ตัวใดมีสาระดีๆมีความรู้ก็ เอามาลงพี่น้องเบิ่งครับตัวนี้ก็มีความรู้ครับตัวนี้ ฆ่าหนอนในยอดข้าวโพดครับ เผยแพร่พี่น้องหูครับฟูราดานครับ ซองละบ่กี่บาทเองครับ ใช้ได้หลายครับ ตายเป็นตายครับตัวนี้ได้ผลดีครับ บ่ต้องไปเสียไม้ เก็บกลางคืนครับ บ่ต้องใส่ยาฉีด มันก็บ่ตายครับสิก็บ่ตายครับ วิธีนี้ดีที่สุดครับ เอาโรยไว้แนวนี่แหละครับ ในที่สุดมันก็สิตายเองครับ ครับวิธี ฆ่าหนอนในยอดข้าวโพด ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ